เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าตรงนี้มันก็เสียด้วย
จริงด้วยอะค่ะ รบกวนช่างทำให้หน่อยได้ไหมคะฉันรีบอยู่อะค่ะ
เกรงว่าจะไม่ได้นะครับผมพอดีว่าลูกค้าเขารออยู่นะครับ
ทำยังไงดีอะคะฉันรีบมากจริงๆอะ ช่วยรัดคิวให้หน่อยได้ไหมคะ
ขอเพิ่มอีก100ได้ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปนั่งรอที่ร้านกาแฟด้านข้างก่อนนะครับสักครึ่งชั่วโมงรับรองกลับมาสภาพ 100% แน่นอนครับ เฮ้ยน้อง วันนี้ร้านปิดแล้วว่ะค่อยมาพรุ่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะน้องพิมพ์ของพี่ เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็เข้ามาหาที่ร้านได้ตลอดเลยนะครับ
ช่าง ใช่ช่างที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้ฉันหรือเปล่าคะ
<coughs> ใช่ครับ มีอะไรป่ะครับ
คือว่ากระเป๋าเงินฉันหายนะคะ ไม่ทราบว่าตกอยู่ที่ร้านคุณไหม คือฉันไปถามที่ร้านข้างๆคุณแล้วอะค่ะ เขาบอกว่าไม่มี
อืมไม่เห็นนะครับผมปกติถ้าลูกค้าลืมของไว้ที่ร้านผมเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ให้นะครับ มันสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเงินที่ฉันเก็บไว้ผ่าตัดหัวใจลูกฉันนะคะ
อุ๊ย คุณป๊อป ประธานบริษัทอาเคนมีเดีย ตัวจริงนี่ หล่อกว่าในแอปอีกนะคะเนี่ย
อืม
รอนานไหมคะ
อ๋อเพิ่งมาถึงก่อนหน้าคุณพิมพ์สักพักหนึ่งอะครับ
แล้ว นี่ใครเหรอคะ อย่าบอกนะว่า แฟนคุณ
อ๋อ เปล่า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 ครับคือคนนี้เขาเป็นลูกค้านะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เชิญครับคุณพิมพ์
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
งั้นขอแนะนำตัวอีกทีนะคะ ฉันชื่อพิมพ์ เป็นคุณครูอนุบาลค่ะ แล้วคุณป๊อป
อ๋อผมเป็น CEO ของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วค่อยๆคุยกันดีกว่านะคะ
ได้ครับคุณพิมพ์อยากกินอะไรเนี่ยก็เชิญสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเองนะครับ
น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
มันสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเงินที่ฉันเก็บไว้ผ่าตัดหัวใจลูกฉันนะคะ
คุณป๊อป มีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรพูดกับพิมพ์ได้นะ เพราะว่าการที่เราพูดออกมาเนี่ย มันจะทำให้เราสบายใจขึ้น งั้นพิมพ์ขอพูดก่อนดีกว่า คือเมื่อวานอะมีเด็กนักเรียนห้องพิมพ์ แกเล่นชิงช้าอยู่ดีๆ จู่ๆแกก็ล้มลงไปชักดิ้นชักงอ ตอนนั้นพิมพ์ตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่า พอมาทราบทีหลังว่าแกเป็นโรคหัวใจ แล้วก็ต้องได้รับการผ่าตัดด่วน
ผมขอโทษนะครับคือ ผมไม่ใช่ประธานอะไรทั้งนั้นอ่ะขอโทษจริงๆครับ
เดี๋ยวสิคะคุณป๊อป น้องคะ เดี๋ยวพี่กลับมานะ
คุณ นี่กระเป๋าเงินคุณครับ คือ ผมขโมยมานะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับจริงๆผมเห็นสาวในแอปสวยมาก ผมก็เลยอยากทำตัวให้ดูดีเพื่อให้เขาชอบนะครับ คุณเช็คได้เลยนะครับ ผมยังไม่ได้เอาเงินของคุณไปสักบาทเลยครับ
คุณนี่เองอะ ที่เป็นคนเอาไป
แล้วก็ นี่ครับเงินที่ผมหลอกคุณมา จริงๆแล้ว รถคุณไม่ได้เสียหรอกนะครับ คุณจะลงโทษผมยังไงก็ได้นะครับ จะเตะจะต่อยผมก็ได้นะครับ ผมยินดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังดีนะคะที่คุณคิดได้ แล้วก็ขอบคุณมาก ที่คุณยังมีจิตสำนึกดีๆอยู่ ฉันไม่เอาเรื่องคุณหรอก ฉันต้องรีบไปโรงพยาบาลฉันขอตัวก่อนแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
เฮ้ย คือ ผมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ คุณสวยมากๆเลยนะ จนผมอดใจไม่ไหว ที่ต้องหลอกหากินจากคนอื่นเพื่อให้ตัวเองมีเงินซื้อสูทสวยๆนะครับ
คิดมากนะ ฉันชอบคุณที่คุณคอยห่วงใยฉัน ส่งข้อความทักหาแล้วก็โทรหาตลอดเลยอะ แล้วอีกอย่างตอนที่เรานั่งที่ร้านกาแฟอะ ฉันก็เห็นมือคุณเปื้อนคราบน้ำมันอะ ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นช่างซ่อมอะไรสักอย่างนี่แหละ
คือ ผมอยากดูดีในการพบกันครั้งแรกนะครับ ผมมีแค่เสื้อช่างเก่าๆชาตินี้ผมคงไม่มีปัญญาเด็ดดอกฟ้าอย่างคุณหรอกครับ
เดี๋ยวนะคะ ฉันก็เป็นแค่คุณครูอนุบาลเอง
แต่ ผมเป็น CEO จริงๆนะครับ
เจ้าของร้านก็ CEO นั่นแหละเนาะ
<laughs>
ไปหาอะไรกินไหมคะ
ดีครับ